สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเร็วๆนี้คุณจะต้องตัดสินใจเรื่องอะไร เรื่องแรกก็คือเรื่องของ หัวใจ เป็นการตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดอยู่เหมือนกันนะ เหมือนแบบ ยอม เชื่อเฉือนใจตัวเองอะ ต้องยอมรับว่า ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ ใครที่ไม่ใช่ มันจำเป็นต้องตัด ก็ต้องตัดนะคะ เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างที่บังคับให้คุณต้องตัดสินใจเลือก ตัดสินใจเพื่ออะไร เพื่อตัวคุณเอง เพื่อที่จะรักษาหัวใจ เพื่อที่จะรักษาตัวเอง รักษาใจที่ยังเหลืออยู่ เพราะมันเหมือนกับว่าอยู่ไป มันอาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ อยู่ไปก็ฝืน อยู่ไปก็ทรมาน ต้องหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ยอมตัดใจ 8ถ้วยเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ แสดงว่ามันจะเป็นเรื่องที่ต้องฝืนใจค่อนข้างมาก เรื่องแรกเป็นเรื่องความรักอะที่มองเห็น ที่อาจจะต้องฝืน ที่อาจจะต้องแบบยอมจบ ยอมเลิก เดี๋ยวนะ ถ้าจบถ้าเลิกแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ถ้าจบได้เลิกแล้วมันจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะมีชีวิตใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือว่าเจอคนใหม่ๆ ที่ถูกใจที่ใช่ เนี่ย judgment ออกมา เป็นคนที่ใช่ค่ะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คู่ควร แสดงว่ายิ่งตัดจบได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งตัดสินใจเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีความสุขเร็วเท่านั้น เนี่ย โอกาสใหม่ๆ รอคุณอยู่ คนใหม่ๆ รอคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาแบบจริงจังด้วย โอกาสที่ดี โอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ หรือ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า ก็อาจจะเป็นคนนี้แหละ เป็นคนเดิมก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนเลือกที่จะเด็ดขาด คุณต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ต้องตัดสินใจที่จะไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่ทำอะไรอีกแล้ว แล้วเดินออกมาซะ แต่ถ้ามันจะได้เริ่มต้นใหม่ นั่นหมายความว่าตัวเขา คนที่คุณหันหลังให้ คนที่คุณเดินจากมาเนี่ย ตัวเขาจะต้องเป็นคน take action เป็นคนกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี มันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง แต่ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ คือมันต้องจบก่อน ตัวคุณจะต้องตัดสินใจ จะต้องเดินออกมาก่อน จะต้องทำเย็นชา จะต้องแบบว่ารักตัวเองให้มากๆ ต้องควบคุมความรู้สึก ควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตใจของตัวเองให้ได้ และ เดินออกมาซะ ตัดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนเก่า หรือเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ มันจะได้เริ่มต้น ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งดีกับตัวคุณ อ่ะ อันเนี้ยเรื่องแรก เรื่องที่สอง ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณจะต้องเลือก ที่คุณจะต้องเลือกอะค่ะ เป็นสิ่งที่ เลือกยาก คุณอาจ จะต้องยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักมากๆ อันนี้ไม่ได้พูดถึงกรณีที่เป็นบุคคลแล้วนะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วนะ แต่อาจจะเป็นเรื่องอื่น เช่น งานที่คุณรักมากๆ งานที่คุณชอบ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณ หรือว่ามันตันแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเติบโตได้มากกว่านี้อีกแล้ว และมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์คุณได้ในอนาคต มันไม่มีความมั่นคงกับคุณ หรืออนาคตที่สดใส บางทีคุณก็อาจจะต้องเลือกทางใหม่ๆให้กับตัวเอง ยอมทำอะไรเพื่อตัวเอง อาจจะต้องทิ้ง มันอาจจะเป็น safe zone ของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นงานที่คุณทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะต้อง ตัดใครบางคนออกจากชีวิต อันนี้ไม่ใช่พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ใช่ในเชิงชู้สาว แต่อาจจะเป็นคนใกล้ตัว เช่นเพื่อนสนิท คนในครอบครัว จำเป็นที่จะต้องทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง บางคน คุณอาจจะต้อง ย้ายที่ย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ ย้ายที่อยู่ หรือไปเรียนต่อ ไปทำงานต่อที่ไกลๆ อย่างไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำเป็นที่จะต้องห่างจากคนที่รัก ห่างจากคนที่คุณคุ้นเคย หรือสถานที่ที่คุณคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย จำเป็นต้องไป ไปเพื่ออะไร ไปเพื่อตัวคุณเองนะคะ เนี่ยไปแล้วมันจะมีโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องหนักแน่น คุณจะต้องเด็ดขาด และกล้าที่จะตัด 8ถ้วยเนี่ยมันไม่ใช่ตัดง่ายๆ เรารู้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอะค่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ผูกพัน เป็นความรู้สึกที่ชอบมากๆ รักมากๆ หรือผูกพันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล หรือสิ่งของ หรือสถานที่ หรืออะไรที่เป็น นามธรรม ก็ได้ โอเค อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องตัดสินใจนั่นก็คือ คุณจะต้องมีความหนักแน่นมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะมีคนเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ เตรียมตัวรับไว้เลย แต่ว่าเรื่องเดือดร้อนเนี่ย เอาจริงๆถามว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวคุณโดยตรงไหม มันไม่เกี่ยวหรอก มันไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับมันมาเป็นปัญหาของคุณหรือเปล่า คุณจะต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะถ้าคุณเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยว นั่นหมายความว่าคุณเปิดประตูรับเอาปัญหาเข้ามาเอง แต่ถ้าคุณใจแข็งใจเด็ด แล้วก็นึกถึงตัวเองให้มากๆ คิดถึงตัวเองก่อน เรื่องบางเรื่อง คือการใจดีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี การใจดี การมีน้ำใจ การช่วยเหลือคนอื่นๆ มันเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้ง ใจดีจนเกินไป มันจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือมีคนนำความเดือดร้อน ร้อนอกร้อนใจ หรือร้อนกายมาให้คุณ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนั่นแหละว่าจะรับหรือไม่รับ อาจจะเป็นเพื่อนสนิท เป็นคนที่เรียกว่ามีความสำคัญในด้านของความรู้สึก ด้านของจิตใจ อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวก็ได้นะ บางคนอาจจะแค่แบบเป็นเพื่อน หรือเป็นคนที่สนิทกันมากๆ มากจนเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นญาติพี่น้องแบบโดยสายเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆ หรือเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเคยดูแลคุณมาก่อนเนี่ย แล้วพอเป็นกรณีแบบนี้นะ มันจะยิ่งยากกับคุณ เพราะว่ามันเหมือนกับบุญคุณต้องทดแทนอะ แล้วทีเนี้ยมันจะนำให้ นำความลำบากใจมาให้กับคุณ เพราะจะไม่ช่วยคุณก็รู้สึกผิดกับตัวเอง รู้สึกไม่สบายใจ แต่ถ้าช่วยคุณก็รู้ว่าคุณจะลำบาก เพราะฉะนั้นคิดดีๆ ไตร่ตรองดีๆนะคะ เรื่องเนี้ยที่คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีๆ โอเค ประมาณนี้ แล้วถ้า เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง ขอดูหน่อยว่าถ้าช่วยแล้วจะเป็นยังไง เนี่ย ถ้าช่วยแล้วมันหนักอะ เห็นไหม คุณจะโดนอะไรต่างๆเข้ามาถาโถมอะค่ะ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลย แต่คุณจะโดนหนักมากนะ คุณจะแบบลำบากอะ ลำบากหนักมาก จะมีจุกจิกจุกจิก แล้วคุณจะรู้สึกแบบ โอ้ย ท้อแท้ เหนื่อย แล้วถ้าคุณไม่ช่วยอะ จะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ช่วย คุณอาจจะรู้สึกแบบ คาใจนิดนึงอะแต่ว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปนะคะ บางทีเนี่ยช่วยเท่าที่ช่วยได้ อาจจะผ่อนปรน อาจจะแบบไม่ได้ช่วยเต็มที่อย่างที่เขาต้องการ ช่วยเท่าที่ตัวคุณเองไม่ลำบากอะไรแบบนี้ก็น่าจะพอไปได้นะคะ บางทีมันอาจจะมีวิธีอื่นหรือทางอื่น ลองคิดดูดีๆนะ เรื่องนี้ถ้าสมมติมีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณน่ะ เอาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้คุณน่ะ คิดดูดีๆหาทางออกให้ดีๆหาทางที่มันจะมีผลกระทบกับตัวคุณน้อยที่สุด นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ